นาราอยู่ไหมครับนาราครับ นาราอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับ
นาราค่ะอยู่ไหมครับ
ทำอะไรอยู่
นี่ครับนาราครับมีคนคิดถึงนารากรไง
ทำไมพี่นนท์ไม่ถามผมบ้างว่าผมสะดวกหรือไม่สะดวก
เออสะดวกไหมอ่ะ
สะดวก
ขนาดนี้ต้องสะดวกแล้วแหละ บ้านคือใส่เสียงามแถผู้ใดมาให้
กำลังลองเสื้อที่จะเข้าฉากช่วงที่ เข้าโดนทำร้ายอย่างเงี้ย
ฉากหุ่นยนต์
ฉากโดนทำร้ายในลำเรื่อง
อ๋อ นึกว่าฉากหุ่นยนต์
ซึ่ง ตัดชุดในฉากเหล่านี้มาหลายชุดมากไม่รู้จะได้ใส่ไหม
เหรอไม่ได้ใส่ก็แบ่งๆเราบ้างนะ
ไม่รู้จะได้ใส่ไหมเพราะออกฉากเดียวกันเต้ยลาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้อันนี้ตัดใหม่หรือว่ายังไงเนี่ย
ตัดใหม่ทุกตัวมีหลายสีครับ
เอาเหรอ
ตัดมาเพื่อออกฉากโดยตรง
เพื่อตัดใหม่เพื่อออกฉากโดยตรงครับแล้วทำไมวันนี้แต่งหน้าเร็วจัง
ครับ ก็รีบไง
เอาเมื่อวานนี้ทำไมไม่เห็นรีบเลย
มาตรฐานเนี่ยเมื่อวานจะให้รีบยังไงมาถึงงานก็เที่ยงคืนแล้วคุณ
อ๋อตายแล้ว สร้างตำนานไหมเนี่ยวันนี้มีตำนานไหมจะมีตำนานอะไรไหม
จะดูน้องก่อนนะน้องพาสร้างตำนานไหนก็จะสร้างตำนานไหน
เมื่อวานนี้น้องก็สร้างตำนานไปแล้วนะครับร้อง
เพลงจบแต่ไม่จบใช่ไหม
เพลงจบแต่น้องไม่จบเมื่อวานนี้ไปหาว่าอะไรตอนนี้นะเพราะว่ามันเต้นอยู่ โอ้อยู่คนเดียวเนาะเหงาไหม
เมื่อวานพี่นนท์ก็สร้างตำนานอยู่นะตอนออกฉากอ่ะ น้องสร้างตำนานหย่องสร้างตำนานคือเพลงจบแต่ร้องไม่จบใช่ไหม
ใช่
ของพี่นนท์คือเพลงยังไม่จบเลยร้องจบแล้ว
เพลงจบอยู่ร้องหลงร้องหลงร้องเอาท่อนหน้ามาใส่ท่อนหลังนะครับ พี่น้องอุดรมาหลายปะ
อะไรนะ
พี่น้องอุดรมาเยอะไหม
ยังไม่ได้ออกไปข้างหน้าเลยครับก็เลยไม่รู้มาถึงก็กกอยู่ในเต็นท์อยู่นะ
อ๋อ มงจะอยู่ในเต็นท์เนาะนารากรออร่ามากท่านขอบคุณพระเอกนนท์ที่มาหานาราเราต้องมาหากันอยู่แล้วครับเพราะเรามาหากันทุกวันนะฮะ
จริงหรือเปล่า
นอกจาก หญิงวันนี้ก็ยังมากินข้าวด้วยเลยแต่เธอไม่กินกับเราไง
เรากินข้าวอิ่มแล้วพี่นนท์ถึงมาครับ
เธอกินอิ่มแล้วเธอก็เข้าห้องเลยนี่เราเสร็จจากเธอเราก็จะไปแต่งหน้าแล้ว
ยังไม่แต่งหน้าอีก
คนดูไม่เยอะแล้วนะ
ฮะ
คนดูเราไม่เยอะเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ประมาณ900
อันนี้ไม่เยอะหรอก็เยอะ
ไม่เยอะตั้ง1,200 1,300ขึ้นเวที1,200 1,300เดี๋ยวโดนพ่อด่า ไล่นานไม่ได้ต้องคนไปซื้อบัตร
อ่ะ โอเคพอแล้วพอ
เรามีเดี๋ยวเรามีบัตรไลฟ์สดวันไหน
วันที่14
14คาดว่าเราจะมีโชว์พิเศษนะ14นะนี่ค่ะว่าวงในเขากำลังทำโชว์ใหม่นะครับเป็นโชว์พิเศษด้วย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
แน่ นาราอุ้มอ้ำอุ้มอ้ำอีกแล้ว
เอา
วันนั้นหนึ่งคุยกับพ่อ2
ไม่รู้จริง
ต่อ 2ว่าจะทำโชว์อะไรใหม่ๆนะ
คุยกับใคร
คุยกับพ่อไง
คุยกับพ่อแล้วเจ้ากระพริบตาทำไม
อ๋ออันไฟเข้าตา ฝากหน่อยวันที่14ครับอย่าลืมซื้อบัตรไลฟ์สด
โอเค
เอา
ครับผม
ให้เธอฝากเมทาร่า
เอาเธอบอกไปแล้วเหรอตาม
เอาเธอก็ว่าดีๆว่าดีๆว่าดีๆ
ครับผมตาม
ถือเอาเนี่ยไม่ปวดแขนโอ้ย
อันนี้คือไมค์เหรอ
ไม่ นั่นแหละคือไม่
ไม่ไหนเป็นไมค์เนี่ยเขามาวีด้วยนี่
เอาหวีเป็นไม่ไง
ก็ฝาก แฟนคลับนะครับของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์สุภูสุคนครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาเบิง ระเบียบวาทะศิลป์ครับในวันที่14ที่จะถึงนี้ขอบคุณครับ
เพราะว่าเราวันที่เราเปิดวงเราไลฟ์สดเนาะใช่ไหมแล้วทีนี้ขนเกิดเราไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ครับ
มันก็เลยเป็นการไลฟ์สดที่ไม่เต็มรูปแบบ
ไม่เต็มรูปแบบ
แต่ว่าเราก็เลยเปิดไลฟ์สดอีกรอบนึงเพื่อที่ทุกคนดูแบบเต็มรูปแบบ
ครับ ครับตามที่พี่นนท์ว่าเลยครับ
พร้อม อะไรนะ
ตามที่พี่นนท์ว่าเลยครับ
ตามที่เอา จะไม่พูดเลยใช่ไหมนี่
<laughs>
ในลูกข่าวยังออกอีจันน่ะ
อะไรนะ
โอ้ข่าวอีจัน
คืออะไรอ่ะ
เอาข่าวอีจันที่เทียน เธอไปยืนพูดอยู่ในหอศิลป์ไง
<laughs> ทำไม
พี่ก็เธอผมยาวน่ะนะเข้าเธอไปข่าวอีจัน
หรอให้เจ้าเหรอ
ออกหน้าหนึ่งเลยนะ
เอาทีดี
เอาจริงๆข่าวอีจันที่ว่าเขาถามเธอกระแสเป็นยังไงเปิดวงมาที่โดนกระแสดราม่าเกี่ยวกับหลายเรื่องอะไรประมาณนี้
ก็ตอบคำถามไปหมดแล้วอันนั้นอ่ะ
ก็ตอบไปหมดแล้วใช่ไหมครับก็ไปดูนะครับติดตามนรากรข่าวอีจันนะครับแต่ว่าถ้าติดตามข่าวรายวันก็จากนนท์ชัยนันท์นะครับจะพาทัวร์วันนี้เป็น
ใช่
EP 2แล้ว
EP 2
มีเวลาทำนะครับต่อไปถ้าไม่มีเวลาก็คือนอน
โอเค
เพราะว่าอยู่นั่นมีแต่คนแก่อยู่ในเต็นท์เราเนี่ย
หรอรวมทั้งเจ้าด้วยไหม่
ไม ต่อโชคก็แก่โบ้ก็แก่เบลก็แก่
ไปว่าเขาเจ้านาเกียกับเพื่อนเลยที่พูดชื่อมาเนี่ย
ตายแล้วเสียใจจังว่ะเอาปิดรายการให้หน่อยจะปิดแล้ว
เอาจะปิดไลฟ์สดแล้วเหรอ
เราดู วันนี้เมื่อวานนี้เต้าหยองสร้างตำนานร้องเพลง จบหลังดนตรี
บ๊ายบายครับผมสวัสดีนะครับ
เอามาไงแหะ
เอาได้พูดยังไง
บอกเพื่อนนะบอกเพื่อนน้องวันนี้เล่นอยู่ที่บิ๊กซี
วันนี้เล่นอยู่ที่บิ๊กซีจังหวัดอุดรธานีครับ
ตลาดอะไร ตลาดอะไร
ตลาดอะไรฮะ
ตลาดนี่อย่างวะ
ตลาดเจริญศรีหรือเปล่า
บอเมนรู้สึกว่าทองเจริญศรีหรือเปล่า
อะไรสักอย่างสักตลาดหนึ่งนี่แหละครับ
ตรงข้ามระหว่างแมคโครกับบิ๊กซีนะครับวันนี้ถึงตีไหนนะลา
วันนี้ถึงตีที่ไหนอ่ะ
แต่เขาลงมติว่าตี 4แต่ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะให้เท่าไหร่แต่เรากำหนดไว้แล้วตี 4นะครับ
ครับผมตามนั้นเลยครับบ๊ายบา
ใช่ บ๊ายบาย
ย